เดินค่ะพบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะสาธุ
เจริญธรรมท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ จะพาท่านผู้ชมไป กับกลุ่มวันบวรนะของชุมชนของเราได้แยกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งจะไปเก็บผัก อีกส่วนหนึ่งคือดาย่านะคะ รายละเอียดของการเก็บผักของพวกเราก็คือเราจะแยกเป็นผลไม้มะเฟืองที่เราจะนำไปหมักจุลินทรีย์นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือผักต่างๆที่เราจะนำไปบริโภคในชุมชนค่ะ ตอนนี้ไปพบกับหัวหน้าทีมได้เลยค่ะครูตุ๊กค่ะ
กลุ่มหนึ่งก็จะลงเป็นเก็บผัก เก็บพริก แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นถอนหญ้าป่าผักหวานนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะมีแยกไปก็คือไป ทำไปเก็บมะเฟืองเพื่อที่จะไปทำน้ำหมักในการ ทำความสะอาดเกี่ยวกับการทำความสะอาดค่ะ
ค่ะสังเกตว่าเสื้อ นะคะกันแมลงกันแดดกันฝนของพวกเรานะคะ เสื้อธรรมดานะคะกลายเป็นหมวกได้นะมีวิธีนะคะ
ค่ะ ใช่
ใครจะทำแบบนี้นะคะหมุนซ้าย
มัดค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะสมถะนะคะยอดสมถะ
เป็นแมสในตัวนะคะ ปิดจมูกได้เป็นแมสในตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้อีกหนึ่งวิธีนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับการใช้เสื้อให้คุ้มค่า
แล้ว ค่ะเสื้อเก่าๆค่ะน้องค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณสว่างแสงบุญซึ่งปกติ เขาต้องไปโรงงานเป็นแม่ค้าขายของแห้งที่ร้านอุทยานบุญนิยมค่ะ วันนี้คุณสว่างแสงบุญมาช่วยเก็บผักในวันบวร ซึ่งเป็นวันหยุดทุก วันจันทร์ วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ยินดีค่ะ ด้วยความยินดีมาก แล้วก็ตื่นเต้นดีใจได้มาเข้ากลุ่มทุกครั้ง วันจันทร์นี้ชอบมากค่ะ จะได้อากาศที่สดชื่น แล้วก็ทำงานกลุ่มเนี่ย มันความสามัคคีอ่ะมันทำอะไรก็สำเร็จค่ะ เนี่ยค่ะ
แล้วถ้าทำงานกับหมู่หลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
มีความรู้สึกไง
ชอบ ค่ะชอบค่ะไม่เหงาค่ะ <laughs> อยู่ที่ไหนก็ไม่เหงาค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ เตรียมถุงเก็บผัก อันนี้คือการเริ่มต้นนะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเก็บผักแล้วได้อะไรกลับไปชุมชนบ้างนอกจากพริกนอกจาก
ผักกูด
ผักหวานผักกูดนะคะมะเฟืองแล้วยังมีอะไรอีกเดี๋ยวติดตามชมนะคะ แทนไปหาพี่น้องนะ ค่ะตอนนี้นะคะเราแวะมาที่แปลงผักหวานบ้านนะคะตอนนี้เราจะถอนหญ้าออกจากแปลงผักหวานบ้านนะคะหัวหน้างานคือคุณแหม่มไอดินค่ะ
เราจะรวมตัวกันมาที่สวนไวพลัง เพื่อที่จะมา1ถอนหญ้าผักหวาน2เก็บพริก3เก็บมะกรูดเก็บผลผลิตที่เรามีนะคะก็เก็บไปเพราะถ้าเราไม่เก็บเนี่ยมันก็จะ ไร้ประโยชน์เฉยๆนะคะมันก็จะทิ้งเป็นปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะคะก็เลยต้องแบ่งคนมาทุกกลุ่มแล้วก็กระจายงานกันนี่คือส่วนที่มองเห็นนี้จะเป็นแปลงผักหวานนะคะผักหวานเนี่ยถ้า
ผักหวานบ้าน
ผักหวานบ้านนะคะถ้าเราไม่เอาหญ้าออกเนี่ย มันก็จะสูงแข่งหญ้าแล้วมันก็จะไม่ทอดยอดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาเอาหญ้าออกเพื่อที่จะให้ต้นผักหวานทอดยอดแล้วให้พวกเราทานได้ทั้งปี นะคะ
แม่ครัวใหญ่
ผักหวานบ้านเอาไปแกงเอาไปผัด จะอร่อยมากค่ะความหวานของเขาจะหวานแบบ อ่อนๆกลมกล่อมนะคะ จะมีรสหวานอ่อนๆแล้วปรุงอาหารแบบ ถ้าคนทำอาหารเก่งๆนะคะจะปรุงนิดเดียวแล้วก็จะอร่อยเลยอร่อยแบบธรรมชาตินะคะ
ทั้งปี
กินได้ทั้งปีเลยนะคะ เนี่ยแต่ถ้าหญ้ามันขึ้นสูงเนี่ยแทนที่ยอดมันจะอวบมันก็ไม่อวบนะคะ คือมันแข่งกันกับหญ้าคือเราต้อง ให้เขาหน่อยถอนหญ้าใส่ปุ๋ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่เราต้องมาถอนหญ้าออกจาก ต้นผักหวานบ้านนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ผักหวาน ค่ะสวัสดีค่ะ
เจริญธรรมค่ะ ค่ะกราบนมัสการท่านสิกขามาศค่ะวันนี้หลังจากที่เราได้แบ่งงานกันนะคะจุดนี้ก็คือถอนหญ้าก่อนนะคะท่านและอีกจุดหนึ่งก็คือแบ่งกันเก็บพริกเก็บผักแล้วก็มีมะเฟืองที่เราจะต้องเก็บไปทำน้ำหมักอะค่ะ
พวกเราก็ มีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ เหตุที่มันอุดมสมบูรณ์เพราะเราร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยเขาเรียกว่าสาธารณโภคี แล้วก็การปลูกผักเนี่ยส่วนนี้จะเป็นผักอายุยืน ผักอายุยืนยาวปลูกแล้วปลูกเลยแม้แต่ผักหวานผักกุ้ยช่ายมะนาวพริกผักกูดผักเลี้ยงทุกอย่างปลูกแล้วปลูกเลยปลูกแล้วกินได้หลายปีเพียงแต่เรามาช่วยเขาเอาหญ้าออกเอาปุ๋ยใส่มาตัดแต่งรดน้ำแค่นี้พีชะเขาก็จะเลี้ยงคนอย่างดีเลยฉะนั้นเราต้องทำใจให้เหมือนพีชะ ให้เหมือนพืช ให้โดยไม่คิดหวังผลตอบแทน ให้โดยไม่ลำเอียงว่าจะให้ใครก็ได้ให้แล้วจบไม่สุขไม่ทุกข์
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านค่ะ
<laughs>
เดินผ่านมานะคะเจอต้นมะนาว ตากล้องระวังนะคะมะนาวเดี๋ยวมะนาวหล่น นี่มะนาวขอนมะนาวลูกนึงนี่เด็ดเลยเนาะขอโทษนะคะขอเก็บมะนาวเด้อ หอมหอมเป็นมะนาวพันธุ์พื้นเมืองค่ะ ฝันที่เราจะทำอาหารไร้สารพิษ 100% จากในสวนของเรานะคะ
อืม
ถ้าเฉพาะในชุมชนเราเราทำได้ 1000% เลยนะคะเพราะว่าเรากินแบบไม่ปรุงแต่งได้ใช่ไหมคะ
ใช่ อืมอืม
แต่ในกรณีของที่เราต้องทำขายเนี่ย เราก็ลดปริมาณพวกไร้สารพวกผักพวกอะไร
อืม
ลงได้เยอะนะคะที่อยากจะให้ประชาชนมา
ใช่ ได้ทานของบริสุทธิ์100%
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แต่ขณะเดียวกันนะคะไม่เพียงเท่านี้เรายังได้เผยแพร่
อืม
วิธีการทำกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ
ใช่วิถีชีวิตทั้งหมดเลย
ทั้ง ใช
ระบ่บสาธารณโภคี
ใช่แล้วก็วิธีการแบ่งปันที่ให้เขาสามารถพึ่งตนเองได้ทำกสิกรรมไร้สารพิษได้ด้วยตัวเองได้
อืม อืมอืม ใช่แล้วก็
อุทยานบุญนิยมของเรามีทั้งขายปุ๋ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดินปลูกมีไหม
มีค่ะมีครบทุกอย่างเลยค่ะทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ด
มีครบทุกอย่าง ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็
คือทางเราพยายามที่จะเอื้อพี่น้องเรา
อืมอืม
ให้ได้มี วิถีชีวิตแบบไร้สารพิษของพวกเรานะคะ
ใช่ใช่
ค่ะได้เผยแพร่ไปทุกด้านนะคะ
อืมใช่
ตรงนี้คุณ พี่ปานรุ้งของเรานะคะ ก็ได้อยู่ในส่วนพาณิชย์
อืม ค่ะ
ที่เป็นทั้งพาณิชย์บุญนิยม ทุกๆด้านเลยเนาะ
จ้ะ
ส่วนเผยแพร่ไปค่ะ ตรงนี้ขออนุโมทนานะคะ
อ๋อค่ะ <laughs> ก็นิดนึงว่าก็คือว่าตอนนี้แม่ครัว
ค่ะ
คือส่วนที
อ๋อมดไม่คั่น
เป็นเรื่องของไร้สารพิษ 100% เนี่ย แม่ครัวเราเนี่ยก็กำลังปรับอยู่นะคะแต่ถ้าเราปรับได้เนี่ยมันก็เหลืออีกนิดนึงก็คือพวกผักเครื่องปรุงอ่ะผักชีผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันซึ่งมันก็ยังมีบ้างแต่พริกเรานี่ถือว่าสมบูรณ์ละเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับเรื่องเมนูนิดนึงเรื่องแม่ครัวนิดนึงมันก็น่าจะได้
ค่ะ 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 ค่ะ
100% นะคะแล้วก็ทีมเราเข้มแข็งแบบนี้นะเก็บผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการพูดคุยกันทำความเข้าใจกันนะก็น่าจะเป็นเป้าหมายที่เราจะไปถึง
ค่ะ ค่ะ
100% เนาะ
ใช่ใช่ถ้าเรามั่นคงนะคะคนอื่นเราก็จะเป็นที่พึ่งให้คนข้างนอกได้อย่างมั่นใจค่ะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยไลฟ์ต่อไปเสร็จ <laughs> ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราได้ตามสัมภาษณ์พี่น้องของเรามีคนหนึ่งนะคะที่น่าสนใจคือพี่เปิ้ลนะคะพี่เปิ้ลเนี่ยจะทำสวนที่ข้างบวรนะคะสวนผักค่ะอันนี้วันนี้มาสวนในป่าพี่เปิ้ลมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ มีความยินดีกับเข้ามาช่วยในกลุ่มที่ตัวเองมีกลุ่มอยู่ในกลุ่มยินดี
อืม
แต่ห่างระยะห่างกลุ่มไปเป็นเดือนๆแล้ว ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสได้มา
อืม ห่างไปไหนคะ
อยู่สวนยายเปลี่ยนเพราะว่ายายเปลี่ยนให้รับผิดชอบตรงนั้น ตอนนี้ผลผลิตผลของเราก็ไม่มีอะไรแล้วมันหมด มันมีนิดหน่อยก็เลยมันได้มีโอกาสเข้ามาในกลุ่มอีก มีความยินดีที่ได้เข้ากลุ่ม มารู้ว่าให้มาเรียนรู้ว่าภาษาเราอ่ะ ยังมีอีกไหมยังเหลืออีกไหมเดี๋ยวก็มีเพียบ
มาเช็คดูใช่ไหม
เช็คดูมาเช็คดูว่าเราได้ถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้แต่มันก็
ค่ะ
ผัสสะก็มีทุกที่แม้กระทั่งอยู่เราอยู่คนเดียวยังเจอผัสสะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก็พยายามฝึก กับภาษาตัวเอง ว่ามันจะผ่านแค่ไหนแค่ไหนนี่อย่างนี้ เราก็
ถามนิดนึง มีความยินดีกี่เปอร์เซ็นต์คะ
100% เลยอ่ะเกิน100อีกต่างหาก
ค่ะ
ค่ะ
งั้นขอให้พี่ทำงานให้สนุกเลยนะคะ
จ้าสาธุค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคะ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะผู้ช่วยก้มๆเงยๆค่ะคุณภูนไทยชูน้ำเที่ยงนะคะวันนี้เป็นสมาชิกกลุ่มยินดีอยู่แล้วค่ะ
เดินทำครับ ใช่ครับ
วันนี้มี อะไรที่จะ เล่าให้พี่น้องฟังบ้างคะ
ก็ยินดีครับเราอยู่กลุ่มยินดี เราก็ต้องทำใจให้ยินดีกับการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไร ปกติไม่ค่อยได้มาร่วมกลุ่มเท่าไหร่ ไปตรงนั้นตรงนี้บ้างแต่พอดีวันนี้ มันพอจัดสรรได้ก็เลยน่าจะมาร่วม หมู่ร่วมกลุ่มบ้าง เพราะว่าหลายคนพอเห็นหน้าบอกโอ้มีหน้า ฝนตกสิกมาท่านก็แซว <laughs> ไม่ค่อยได้มาร่วมหมู่กลุ่มก็ยินดีครับวันนี้ก็ประทับใจเพราะว่า มัน ไม่ค่อยมีเวลาได้มาร่วมพอมาแล้วก็รู้สึกยินดีมีความสุขกับการทำงานครับ
ค่ะถามนิดนึงนะคะการมาทำงานเนี่ยเหมือน คือเราได้เปลี่ยนอิริยาบถจากงานประจำแล้วมาลงวันบวรซึ่งมีหลากหลาย
ครับ ครับ ครับ
หลากหลายยังไงอะหลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกันหลากหลายงานที่เขามอบให้เราทำวันนี้เรามาลงภาคการเกษตรเนี่ยมีความรู้สึกว่าการมาทำงานแบบนี้คือการมาร่วมกิจกรรมกลุ่มคือการมารีแลกซ์ใช่ปะคะ
ครับละ ครับครับ ครับครับ รีแลกซ์ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็นี่ผมว่ามันก็นี่คือการปฏิบัติธรรมจริงๆเพราะว่างานหลายๆอย่างมันเป็นงานที่เราไม่ถนัดใช่ไหมงานที่เราไม่ถนัดเพราะนั้นเราก็ต้องมาลดตัวลดตนมาฝึกมาเป็นผู้ตามอะไรเงี้ยเขาบอกอะไรก็ทำอะไรเงี้ยอย่างเมื่อกี้ก็เราก็อยากทำงานอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเขาก็บอกว่าพี่น้องมาทำงานนี่สิเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็ ก็ดีนะคือ
ค่ะ
เราก็เขาอยากให้ช่วยอะไรให้ทำอะไรเราก็ทำอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงนี้เราผมว่ามันก็เป็นการลดตัวลดตนด้วยเราไม่ได้มีอะไรต้องมาล็อกสเปคหรือว่ามันต้องมาวางยึดไว้ว่าฉันต้องทำไอ้นั่นไอ้นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพี่น้องเห็นว่าเราควรทำตรงนี้มีประโยชน์ตรงนี้เราก็ทำกับเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมค่ะ
ตรงนี้ผมว่าเราได้ประโยชน์ ครับ
ค่ะได้กับได้เนาะ
ได้กับได้ครับทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
คือดอกหญ้าธรรมดาดอกหนึ่ง
ค่ะ
ไร้ซึ่งผู
ตอนนี้นะคะเรามาที่
้ คนเอาใจ
จุด
ใส่
เก็บผักทั่วไปนะคะ ผักที่เราจะเก็บนี้เป็นผัก เหลียงนะคะ ค่ะผักเหลียงวันนี้เราอยู่กับพี่โหนนะคะพี่สโหนคะ
จ้า
วันนี้เรามาเก็บผักตรงมุมเนี้ยนะคะของสวนไวพลัง
จ้า
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ ตรงนี้นะคะ ผักของเรานี่ขนาดนี้มันยังมีตำลึงจะมาโชว์ภาพด้วยนะคะเนี่ยค่ะ พี่หนูคะผักวันนี้ที่พี่หนูเก็บไปเนี่ยมีเมนูหลักที่จะเอาไปทำยังไงบ้างคะ
นะคะ อ๋อจะเอาไป แกงถวายพระ แกงห้าพลังอะค่ะ
เอาไปทำแกงอะไรนะแกงห้าพลัง
แกงห้าพลังค่ะ
มันใส่ผักอะไรบ้างคะ
โอ้มีหลายอย่างค่ะ ผักหวานก็ใส่ได้ ผักตำลึง ผักสารพัดผักที่ในบ้านลาดนะคะ
ค่ะเป็นผักฤทธิ์เย็นเหรอคะ
แกงแต่ ค่ะลิตรเย็นลิตรร้อนผสมกันค่ะ
อ๋อ
ทั้งร้อนทั้งเย็นผสมกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วผักแต่ละอย่างอย่างผักเหลียงเนี่ยในชุมชนเรามีไหมคะ
ในชุมชนเรา ไม่มีค่ะมันอยู่ที่สวนไวพลัง ที่ชุมชนเรามันน้ำท่วมมันก็เลยปลูกผักพวกนี้
ค่ะ
ไม่ได้ทนค่ะ
แล้วปกติพี่ก็จะประจำอยู่ที่โรงครัว
ที่โรงครัวค่ะเพิ่งได้ออกมาวันนี้ <laughs> เพิ่งได้ออกมาวันนี้มาหาผักเองอ่ะ
นั่นสิ นี่เพิ่งได้ออกมาวันนี้ ค่ะ ค่ะมาหาผักเองแล้วมากับกลุ่มหลายๆคนเนี่ยพี่สโหนรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ รู้สึกสนุกชอบมานานแล้วแต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้ออกมา <laughs> นานๆได้ออกมาทีนึงวันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยไง
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเนี่ยยุงจองไปหมดเลย
ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะโอกาสหน้าเราจะหาวิธีเย็บอะไรที่มันคุมอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่ามันกัดมากเราอันนี้ก็คือกันยุงนะเนี่ย
อืม
เพราะว่าถ้ามันกัดเข้าไปแล้วเราก็เกาเกาแล้วเราเก็บพริกด้วยมันร้อนใช่ไหมพอเก็บพริกร้อนด้วยแล้วก็ไปเกาตัวด้วยมันก็เกิดเรื่องเหมือนกันนะไปร้อนไปทั้งตัวค่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็หาวิธีเอาเราก็หาวิธียุงเขาก็หิวเขาก็อยากจะกินนะเนาะ
ค่ะ
ส่วนเราเราก็ทำหน้าที่ของเราเดี๋ยวเราก็จะหาวิธีต่อไปจะ หาอะไรที่มันเป็นตะข่ายตะข่ายมันจะเจอแบบนี้นะมาคลุมแบบคล้ายๆที่เข้าไปจับผึ้งอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็ ต้องดูแลตัวเองด้วยให้แข็งแรงนานๆจะได้
ค่ะ
ช่วยมวลมนุษยชาติได้ยิ่งขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เค่ะ
โอ้ยจะนานอะไรแล้วเจ๊
ตอนนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เรา
เดี๋ยวมันไปซะก่อนนะ
ค่ะ เราเดินทางมาเจอน้องต๋อยพอดีเลยนะคะ
เอา
เขาดูแลผู้ดูแลสวนไวพลังอยู่นะคะ เชิญเลยค่ะมี
ตอนนี้เดินวนได้แค่ข้างล่างอ่ะนิดหนึ่งไปไหนไม่รอดค่ะตอนนี้ข้างบนก็เลยเหมือนกับดงเสือเลยหญ้ารกมาก เลยต้องขอแรงพวกเราช่วยกันหน่อย
ค่ะ วันนี้นะคะที่แบ่งกำลังมาก็คือหนึ่งไดย่าตรงสวนผักหวานป่าเอ้ยโนโนโนผักหวานบ้าน
เยอะจริงๆ ค่ะ สวนผักหวานป่า เอ้ยผักหวานบ้าน เก็บผักนะคะ
เก็บผักละต่อยเล่าให้หมดเลยจ้ะ
ข้างล่างเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้กำลังทำก็คือเตรียมเพาะกล้านั่นแหละเตรียมดินเพาะกล้าแล้วก็พอดีช่วงนี้มีเด็กๆมาด้วย มีเด็กๆมาช่วยด้วยก็เลย ตอนนี้เลยให้ทดลองทำ ชำไปก่อน อบควบแน่นไปก่อนอันนี้ยังไม่ลงงานจริงนะอันนี้ให้ทดลองก่อนนิดหน่อยทีนี้ถ้าจะฝากให้ท่านผู้ชมเหรอคะก็
ค่ะ
ช่วยกันเก็บช่วยกันกินหน่อยนะคะ <laughs> ของเราขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตฉันนะ
ฉันลืม
อันนี้นะคะผักกูดเนี่ยมันจะอยู่ยอดมันต่ำค่ะ
ขอให้ ค่ะ
เราเหยียบลงปุ๊บยอดข้างล่างที่มันกำลังแตกกอมันก็จะขึ้นมาเห็นได้ชัดเจน
ค่ะ
ตอนนี้ เนื่องจากป่ามันหนาเป็นป่าชะอมเป็นชะพูด้วยยอดผักกูดก็สังเกตดูนะคะจะอวบอิ่ม น่ารับประทานมากเลยค่ะ
พี่ตุ๊เก็บผักให้สนุกเลยนะคะ
ไปดูที่มะเฟืองเปล่า
จะไปดูที่มะเฟืองอ่ะพี่ ขอบคุณค่ะ เก็บภาพนะคะ มุมเก็บมะเฟืองของพี่น้องชาวชุมชนค่ะ อ๋อ คนขึ้นจับดีๆนะคะ
นี่นะต้นมะเฟืองต้นนี้เป็นต้นมะเฟืองพิเศษมีทั้งลูกมะเฟืองแล้วก็ลูกแก้วมังกรนะรู้เปล่า เนี่ยถ้าลูกสวยๆก็จะไปให้ที่อุทยานบุญนิยมนี่ลูกสวยนี่ลูกสวยๆเป็นนางงามไปที่ อะไรนะ ไปที่อุทยานบุญนิยมเป็นน้ำผักปานส่วนถุงนี้เอาไปหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพมะเฟืองส่วนนี้ขี้เหร่เราก็จะเอาไปทำพันธุ์เราจะเอาเม็ดไปเพาะค่ะ นี่ค่ะ คอยดูมือวางอันดับหนึ่งนะคะ ปึ๊บนี่คือความสามารถพิเศษนะคะความสามารถพิเศษ ในการรับอันนี้คือเราจะรับมะเฟืองลูกสวยๆนะคะเพื่อจะเอาไปทำเป็นน้ำผักปั่นมันจะช้ำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะสินแสงฟ้าเนี่ย ทำมา3 ปีแล้วกับตำแหน่งนี้ไม่มีใครมาชิงได้เลยเป็นแชมป์มาตลอด มือวางมือจับนะคะวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนี้คือความยั่งยืนหมู่บ้านของเรามีสวนไวพลังซึ่งน้ำไม่ท่วม ในสวนนี้จะมีทั้งผักที่กินได้ มีทั้งผลไม้ที่หลากหลาย หรือแม้แต่มะเฟืองรสเปรี้ยวที่เราปลูกไว้ รวมทั้งมะเฟืองที่มันตกหล่นเน่าเสียเนี่ยก็เอาเมล็ดไปเพาะเพื่อจะเพาะพันธุ์ในอนาคตแล้วก็อาจจะขายต้นกล้ามะเฟืองอีกนี่ค่ะเป็นวิถีของชาวบ้านราชที่ทุกอย่างไม่ให้เป็นขยะแต่ว่าเป็นประโยชน์เหมือนกับคนเราเนี่ยค่ะถ้าเราใช้ศักยภาพใช้สมรรถนะของเราทำให้เกิดประโยชน์ก็จะเกิดคุณค่าให้กับโลกใบนี้ค่ะ
นี้ไม่เผ็ด หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะถ้าอยากรู้ว่าเผ็ดไม่เผ็ดต้องชิม
ชิมได้ค่ะชิมฟรีนะคะไม่เอาตังค์
<laughs> มันเผ็ดค่ะการหาอยู่หากินอย่างชาวมังสวิรัตินะคะที่มีผักแม้จะมีผักไร้สารพิษให้พวกเราเก็บกินแล้วนะคะเราก็ยังต้องคงมีสติและคงต้องปฏิบัติธรรมไปในตัวด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่สนแล้วว่าจะให้เราเป็นพิธีกรหรือพิธีการนะคะตอนนี้เราจะเก็บผักกูดนะคะทนไม่ไหวค่ะยอดมันอ้วนมากเลย ค่ะ นี่ เก็บแล้วก็เหยียบนะคะเก็บแล้วก็เหยียบ